สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่ม 2 บทที่ 4 เรื่องสมดุลกลนะครับ ข้อที่ 14 ข้อนี้โจทย์บอกว่า แรงมีแรงคู่ควบนะครับ กระทำต่อวัตถุในแนวต่างๆ ดังรูป จงหาขนาดของโมเมนต์ของแรงคู่ควบเหล่านั้น ในแต่ละกรณีวัตถุหมุนอย่างไร ก็มีกรณีที่ 1 ก่อน กรณีที่ 1 ก็คือกอไก่ นะครับโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับ เนื่องจากออกแรง 2 ฝั่งนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันเนาะ เห็นไหม100 นิวตันเท่ากัน เวลาเราคิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับ M เท่ากับ F คูณ L ได้เลยครับ โดยที่ F กับ L ต้องตั้งฉากกันเนาะ โอเคไหม F กับ L ต้องตั้งฉากกัน อันนี้ตั้งฉากแล้ว เราจะใช้แค่แรงเดียวนะครับ คล้ายๆกับเราขับพวงมาลัยเนาะ เราบังคับพวงมาลัยเราก็หมุน ลักษณะแบบนั้นเราเรียกว่าโมเมนต์ของแรงคู่ควบ ในกรณีของกอไก่เนาะ เนื่องจาก F กับ L ตั้งฉากกันแล้ว เราจะใช้แค่แรงเดียวนะครับ ในการนำมาคิด แสดงว่า M มีค่าเท่ากับ F ก็คือ 100โอเคไหมครับ L คือ 3 ก็จะได้โมเมนต์ของแรงคู่ควบกอไก่ก็คือ 300 นะ 300 นิวตันเมตร ทิศอะไรครับเนี่ย ทิศก็คือ ทวน เข็ม นาฬิกา โอเคไหม เสร็จเรียบร้อยของกอไก่ ส่วนขอไข่ เห็นไหมครับว่าแรงมันไม่ตั้งฉาก นะ เมื่อแรงมันไม่ตั้งฉากผมพิจารณาว่าไอเนี่ยมันเหมือนวงกลมๆเนาะ แนวอันนี้ คือแนวศูนย์กลาง คล้ายๆพวงมาลัย แต่ว่าออกแรงเนี่ยครับ เฉียงแบบนี้ สองฝั่ง ดังนั้นเราจะทำให้แรงมันตั้งฉาก โอเคปะ ผมแบ่งมุมแบบนี้นะ สังเกตนะครับ ตรงนี้ครับ รวมกันมันได้ 210 แสดงว่าแค่นี้ 180 ตรงนี้ต้องเป็น 30 โอเคไหม นี่ ผมใส่เลย นี่ 30 องศา โอเคป่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น 30 องศา เพราะฉะนั้น เวลาออกแรงนะครับ แรงต้องตั้งฉากกับเส้นสีแดงเนาะ เราก็จะแยกเวกเตอร์มานี้ที่ทำให้เกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบ ก็จะเป็น F sin 30 โอเคไหมครับ ด้านนี้ก็เป็น F sin 30 แต่เราจะใช้แค่แรงเดียวนะครับ ในการคิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบเนาะ เพราะมันหมุนไปในทางเดียวกันนั่นเองนะ ดังนั้นในข้อขอไข่เนี่ยครับ เราจะได้ m มีค่าเท่ากับ F sin 30 คูณระยะห่างระหว่างแรงก็คือ 3 อุ้ยขอโทษนะครับ มันเป็นเซนเนาะ ก็ต้องเป็น 0.03 ข้อนี้ด้วยนะครับ ผมขอแก้นะ อันนี้ก็จะได้ 3 นิวตันเมตร ดังนั้นอันนี้จะได้โมเมนต์ของแรงคู่ควบรูปนี้ก็คือ 1.5 นิวตันเมตร ทิศอะไรครับเนี่ย ลักษณะนี้ก็คือทวนเข็มนาฬิกา โอเคไหม ทวนเข็มนาฬิกา เอ้ยไม่ใช่ทวนนะครับ ตามเข็ม sorry ตามเข็มนะครับ ตามเข็มนาฬิกา ต่อมา คอควาย คอควายเนี่ยครับ แรงไม่ตั้งฉากอีกแล้วเห็นไหมครับ เนาะ แรงไม่ตั้งฉากอีกแล้ว ดังนั้นเราก็ทำให้แรงมันตั้งฉาก โดยทิศของแรงจะเป็นอย่างนี้ เพื่อให้มันตั้งฉากกับระยะห่าง ระหว่างแรงทั้งสอง โอเคไหม นี้ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ก็จะได้มุมฉากนี้ ถ้าได้มุมฉากอันนี้ก็เป็นอะไรครับ 30 นี่ก็ 30 ดังนั้นเวกเตอร์ที่เราแยกก็เป็น F cos 30 โอเคไหม F cos 30 เสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าอย่างนั้นง่ายแล้วอันนี้ เนาะ หรือว่าใครอาจจะทำให้มันเป็นไซน์ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับมุมเนาะ ขึ้นอยู่กับมุม แต่ให้นักเรียนแยกเวกเตอร์ให้มันตั้งฉากนะครับ ให้ดูง่ายๆให้มันตั้งฉาก ก็จะกลายเป็น m เท่ากับ f cos 30 นะครับ พอมันตั้งฉากนะ ผมใช้มุมด้านนี้ คูณกับอะไรครับ 0.03 ผมก็จะได้ f ก็คือ 100 รูท3ส่วน2แล้วก็ 0.03 ใช่ไหมครับ ผมขอกดเครื่องแล้วกันเนาะ ได้เป็น ประมาณ 2.6 นะครับ นิวตันเมตร 2.6 นิวตันเมตรนะครับ โอเค อ่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่ 14 อุ้ยลืมนะครับ ขอโทษลืม อันนี้ก็จะต้องตอบว่า 2.6 ทวน เข็ม นาฬิกาเรียบร้อย โอเค สมบูรณ์นะครับสำหรับข้อ 14